อืมนี่เห็นแสก แสกเล็กมากเลย คือมันไม่เห็นอย่างอื่นเนื่องจากว่าโดน GA แล้วมันก็เล็กอ่ะ
โอเค
นี่ไงเนี่ยแสก รอไหมล่ะแต่ถ้านั่นก็ดูวาไซน่าเอ้ยเห็นยกแล้วเห็นยกแล้ว อืม โอเคอย่างน้อยก็เกิน5 วี นี่
อ๋อมีแล้วเนาะ
เห็นละเห็นยก อืมเห็นแสก อืม แสกอยู่สูงดีไม่มีปัญหา
อืม
ไม่มีปัญหาตกลงไม่ใช่เลือดออกใช่ไหม
ไม่ใช่อะกิฟเห็นเลยอะ
อ๋อโอเค
แต่อารามตกใจไงเพราะว่าไม่ได้อื้อ
เออ
ฉี่
อ๋อโอเคเห็นโยกแล้วโอ้งั้นก็ เดี๋ยวโอ้ ท้องที่แล้วได้สกรีนดาวอะ ก็เดี๋ยวอีกเดือนครึ่งค่อยมาตรวจเนาะค่อยมาสกรีน
ได้ได้ ได้
เนาะ ก็ตอน12 วีคอะ